พี่สมชายบอกทำเอง
ก็ทำเองครับ
แล้วงบงบเท่าไหร่คะตัวนี้
เอ่อตัวนี้งบน่าจะอยู่ประมาณ
เขาเรียกแรงบันดาลใจอะไรในการสร้างบ้านหลังนี้คะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube ค่ะ วันนี้เราอยู่ในพื้นที่นะคะ Chak Mak นะ อำเภอ Ban Chang นะคะ มาถ่ายบ้านสวยๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ เป็นทรง จั่วนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้แขกรับเชิญนะคะ เป็นเจ้าของบ้านนะคะ คือพี่สมชายค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่สมชายเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ พี่สมชายนะคะ เจ้าของบ้าน
ครับสวัสดีครับ
อ่าก็พี่เขาเป็น เอฟ ซี นะ ดูช่องเราก็หลายคลิปแล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับช่วงช่วงที่กำลังจะจะปลูกบ้านเนี้ยก็หาดูคลิปตาม
ค่ะ
YouTube ก็เคยเจออยู่
อ๋อเห็นไหมคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้พวกเรานะคะมาถ่ายทำนะคะ
ขอบคุณครับ
เพื่อเป็นไอเดียกับท่านผู้ชมด้วยเนาะในงบสร้างหลังนี้ในงบเท่าไหร่คะ
ณตอนนี้นะฮะ ทั้งหมดนะณตอนนี้เนี่ยก็ประมาณเจ็ดแสนนิดๆครับ
อืม
รวมค่าของค่าช่าง ครับ
ตัวบ้านนะคะ ด้านหน้าเนาะหนูต้องขออ่าด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่สิบนะคะ ตั้งแต่ข้างบ้านฝั่งนู้นนะคะ ถึงโรงจอดรถเนาะสิบเนาะยาวลึกลงไปสิบห้า
สิบ ใช่ครับ
พื้นที่ทั้งหมดในตัวบ้านอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรอืมเดี๋ยวเราเริ่มมาได้ในตัวบ้านเนาะบริเวณด้านนอกเนี่ยค่ะ
ร้อยห้าสิบตารางเมตรครับ ได้ครับ
อันนี้เป็นเป็นแผ่นอะไรคะ
อ่า ตรงนี้จะเป็นแผ่นอะคริลิกใสนะฮะ ความกว้างแผ่น ตรงตรงพื้นที่ตรงนี้จะสี่ กว้างสี่เมตร ก็ ไอแผ่นอะคริลิกเนี่ยจะแผ่นละสี่เมตร
ค่ะ
กว้างสี่เมตร
อ๋อ
ยาวสามเมตร ก็พอดีใช้สี่แผ่น
อ๋อใช้สี่แผ่นก็คือ
นะฮะ ใช่ครับ
รายละเอียดเนี่ยคือพี่จ้างช่างเนาะแล้วก็ค่าของพี่ซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะในราคางบที่พี่บอกเลยเจ็ดแสนกว่าๆเนาะ
ใช่ครับตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดแสนนิดๆครับ
อืมแต่ในพื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะหลายๆท่านบอกว่าเดี๋ยวหนูพูดเองเดี๋ยวหาว่าหนูโม้นะก็เลยให้พี่เขามาพูดด้วยนะคะ เรื่องรายละเอียดเนาะ
ครับ
ในตัวบ้านแล้วก็พวกกระเบื้องพี่ก็เลือกเองใช่ไหมคะพวกลายกระเบื้อง
เลือกเองครับกระเบื้องเลือกเองครับ
อืม เดี๋ยวหลังนี้นะคะอยู่ในสองห้องนอนนะคะสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงและหนึ่งห้องครัวทรงบ้านสวยนะคะ เป็นโทนสีขาวเนาะแล้วก็ประตูเป็นไม้ทั้งหมดเลย ไม้นี่ในงบเท่าไหร่คะ
เอ่อ
ประตูไม้กระจก
พอดีตรงงานไม้เนี่ยต้องบอกว่าผมกับแฟนเนี่ยชอบชอบชอบงานไม้เป็นพิเศษแล้วก็ทางแฟนเนี่ยเขาก็มีความรู้เรื่องไม้นิดหน่อยจากจากจากทางบ้านเขานะฮะก็เลยคุยกันว่าบ้านหลังนี้อยากได้เป็นประตูไม้ไม้จริงแล้วก็ถ้าเลือกได้ก็อยากได้ไม้สักตอนนี้เนี่ยก็เลยหาข้อมูลกันก็ปรากฏว่าไปเจอประตูประตูเนี่ยเป็นประตูไม้สักไม้สักเก่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหน้าต่างวงกบเนี่ยเป็นไม้เก่าเป็นไม้เต็งไม้เก่าเอามาทำใหม่ครับ
ค่ะ อืม ถือว่าได้รายละเอียดแล้วดีมากๆ
งานไม้ทั้งหมดได้มาจากอยุธยานะฮะเฉพาะเฉพาะประตูหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ แปดหมื่น บาทครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาบอกขนาดท่านผู้ชมในการรับชมก่อนเลยดีกว่านะบริเวณด้านหน้านะคะ บริเวณระเบียงด้านหน้านะคะ หรือว่าชายพักเนาะ มีความกว้างอยู่ที่สองนะคะ
กว้างสองเมตรครับ
อ่า สองเมตร ยาวลึกลงไปเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรครับ
อืม เรื่องรายละเอียดพวกกระเบื้องพี่ก็เลือกเองให้แบบช่างทำเป็นแนวนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับกระเบื้องเลือกเองตอนแรกเนี่ยกระเบื้องเนี่ยตั้งใจจะเอาไอตัวสีเทาเนี้ยเป็นหน้าบ้านเฉพาะเฉพาะหน้าบ้านตรงนี้แล้วก็สีขาวลายเนี่ยเป็นเป็นโรงจอดรถแต่นี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยมาแต่งหน่อยให้มันดูมีลวดลายเพิ่มขึ้น
ค่ะ มีอื ม
ครับ
โอเค จะได้อีก feel หนึ่งเนาะพี่เนาะอ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยเนาะ
ได้ครับเชิญครับเชิญเลยก็ได้ครับกด
อย่างนี้นะคะ แล้วพี่เปิดดีกว่า <laughs> โอเค
ครับ
เราหาอะไรยึดได้
ยังไม่มียังไม่มีที่ล็อกนะยังยังติดไม่เสร็จ
โอเคติดพิเศษเดี๋ยวหนูหาอะไร เดี๋ยวกลัวตึ้ง เดี๋ยวหนูขออนุญาตเอานี้วางเลย มาค่ะ บริเวณด้านในเนาะ ถือว่าโล่งนะคะ ห้องโถงนะคะ มีขนาด สองจุดแปด ใช่ไหมคะ พี่สมชาย เข้าเข้ามาได้ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ความลึกลงไปอยู่ที่ หกจุดแปด เนาะ ก็รายละเอียดเรื่องกระจกนะ อย่างที่เขาบอกเนาะ ประตูหน้าต่างนะคะ ถือว่าสวยมาก อันนี้เป็นไม้เต็งทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เป็นไม้เต็งครับเป็นไม้เก่าทำใหม่
อืม ถือว่ารายละเอียดสวยงามมากเลย แล้วก็เป็นฝ้า เป็นฝ้าแขวนนะคะตัวนี้
เป็นฝ้าแขวนครับเป็นฝ้าแขวนแล้วก็ข้างบนนี่ก็จะมีฉนวนกันความร้อนหนาสามนิ้ว
อืม
ก็คือก่อนก่อนที่ช่างเขาจะปูฝ้าเนี่ยเขาก็ปูฝ้าเอ่อปูฝ้าเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะกิ้งไอ้ตัวฉนวนกันความร้อนเลยจะจะสังเกตว่าพอเข้าในบ้านเนี่ยมันจะเย็นหน่อย
ฉนวน แล้วหลังคาใช้เป็นอะไรคะ
หลังคาเป็นกระเบื้องไตรลอนของ เอส ซี จี ครับ
อืม
จะเหมือนบ้านข้างๆเลียนก็หลังคาก๊อปปี้ข้างบ้านมาเลย
<laughs> อ่า
บ้านพี่ชาย
บ้านผู้ชายนะคะนะ แล้วก็เป็นกระเบื้องนะคะ กระเบื้องห้องโถงก็เป็นไซส์หกสิบคูณหกสิบเป็นลายไม้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นหก อ่า เป็นลายไม้ซึ่งตัดกับตรงประตูนะคะ หน้าต่างมากๆเลยนะคะ ความสูงหนูวัดมาแล้วนะคะ แอบพี่วัดมาแล้ว
อ่าฮะครับ
<laughs> อยู่ที่ความสูง สามจุดหนึ่ง เลยท่านผู้ชมถือว่าโล่งโปร่งมากๆเลยนะ
ครับ
แล้วนี่ดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างแล้วก็ตรงนี้เป็นออกแบบเองไหมคะพี่
อ่าพอดีเราพอดีช่วงหาข้อมูล
ประตู
search ในเน็ตเนี่ยเราก็จะไปเจอว่าประตูสไลด์แนวเนี้ยซึ่งคิดว่ามันมันสวยแล้วมันดูเก๋แล้วมันก็ดู
ค่ะ
modern หน่อยๆ
ค่ะ
อ่าฮะก็เลยก็เลย คิดว่าจะดีไซน์ทำกันแบบนี้ แล้วก็ประตูนี้คือประตูไซส์ปกตินะแปดสิบสองร้อยเซนนะ
ค่ะ
ก็ให้ทางลุงช่างเขาเจาะทางนี้ไว้ก็คือ กว้างเจ็ดสิบสูง สองร้อย
สองเมตรอืมค่ะ
อ่าใช่ครับมันก็มันก็ประตูประตูนี้มันก็จะปิดเหลื่อมกันหน่อยหนึ่งพอดี
อืมถือว่าโอเคนะคะจัดสรรได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวเรามาถึงตรงโซนห้องห้องนอนห้องนอนที่หนึ่งแล้วกันเนาะเป็นห้องนอนที่ขนาดใหญ่เลยใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับ ประตูประตูไม้นี้ด้วยนะฮะที่ว่ารวมงบงบงบที่บอกไปแปดหมื่นก็คือไม้นี่ด้วยใช่ครับ
แปดหมื่นบาทรวมประตูด้วยค่ะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะว่าเป็นไอเดียบ้านนะคะผสมผสานเนาะอ่าแล้วก็อยากได้เป็นบ้านไม้ดูแบบของพี่สมชายนะคะเป็นไอเดียได้เลยเนาะ
เป็นไม้เก่าเอามาทำใหม่เพราะฉะนั้นที่ที่เลือกไม้เก่าก็คือหนึ่งคือมันแข็งมันไม่บิดตัว อ่าฮะ
เวลาฝนตกไม่หดมั่งไม่ปิดประตูไม่สนิทอะไรเงี้ยเนาะอืม
ใช่ครับใช่ครับสังเกตถ้าแบบประเภทไม้สักใหม่ๆเนี่ยไม้สักสีอ่อนๆเนี่ย สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะบิดตัว
อืมค่ะห้องนอนนี่มีขนาดเท่าไหร่คะ
เป็นสี่คูณสามเมตรครับสี่เมตรคูณสามเมตร
อืมถือว่าเป็นขนาดใหญ่มากๆนะคะแล้วก็ปูกระเบื้องก็เหมือนด้านด้านห้องโถงนะคะเป็นไซส์ลายไม้เหมือนกันหกสิบคูณหกสิบ
ครับ ครับ
ปลั๊กใช้งานมีหนึ่ง สองจุดเนาะ
ครับ
ค่ะ โอเคถือว่าลงตัวมากๆเลยโคมไฟซาลาเปาหนึ่งดวงนะคะตัวนี้อืม
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปดีกว่านะคะท่านผู้ชมเราจะพาไปดูห้องที่สองเพราะว่าหลังนี้นะคะในพื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ
ห้องนี้ห้องนี้จะเป็นสามคูณสาม
นี่
อ๋อสามคูณสี่โทษที
อ๋อขนาดกว้างนะคะสามแล้วก็คูณสี่นะคะเนาะกระจกถือว่าสวยนะหนูชอบมากเลยอะบ้านที่แบบผสมผสานด้วยแบบปูนแล้วก็มีไม้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะอืมโอเคถือว่าเป็นแบบจัดสรรแบบได้อย่างลงตัวสำหรับอ่า ห้องเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาถึงโซนต่อมานะคะเป็นห้องครัวกันดีกว่า นี่ห้องครัวนี่บิวแล้วใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับเสร็จแล้วก็ก็คืออันนี้ก็คือ
อ๋อ
เอ่อบอกแบบให้กับทางลุงช่างเขาไว้เขาก็จะ
ค่ะ
ทำให้เราเราอยากอยากได้เป็นตัว L แล้วก็มีประตูบานไม้ประตูบานไม้นี่ก็ซื้อกันเองสังเกตคือจะชอบงานไม้
ค่ะ
ก็จะเลือกใช้ประตูแบบนี้ที่เป็นงานไม้
ซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ครับแล้วก็ บอกทริคหน่อยหนึ่งคือคือพอพอเราปลูกบ้านเองเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเดินดูของมากขึ้น จากที่เคยเดินห้างเสาร์อาทิตย์ก็จะไปเดินร้านวัสดุก่อสร้างพวกไทยวัสดุดูโฮม เมกาโฮมโกลบอลเฮาส์เพื่อเลือกวัสดุ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
อย่างอย่างบานเนี้ยบอกเป็นไอเดียเลยก็ได้ถ้าเกิดเราไปเจอบาง บางบานเนี่ย มันจะราคาประมาณพันประมาณตีสักประมาณพันหก
ค่ะ
ที่เขาทำสีอะไรมาเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้ผมไปเจอ ที่ไทยวัสดุสาขา Rayong
ค่ะ
เป็นบานไม้เหมือนกันแต่ว่าเขายังไม่ทำสีแต่ราคาแค่แปดร้อยเก้าสิบเอง
อืมแล้วก็มาทาสีเอง
เราก็ เราก็มาลงสีย้อมไม้แค่นั้นแค่นั้นเองก็ประหยัดไปได้สามบานก็หลายตังค์อยู่
ค่ะถือว่าเป็นห้องครัวที่กว้างห้องครัวนี่มีขนาดเท่าไหร่คะพี่พอทราบข่นาดไหมคะ
เอ อสามคูณเจ็ดครับ
สามคูณเจ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดตารางเมตรตามตามตามแบบนะฮะ
ยี่สิบเอ็ดตารางเมตร สวยค่ะ มาแล้วตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่ารับลมใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเป็นคือ คือ ไอเดียของของของที่เราทำคืออยากได้เป็นสไตล์ครัวไทย ครัวไทยเพราะกับครัวไทยมันก็จะมีแบบผัดแกงที่มันค่อนข้างกลิ่นจะแรงเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะได้โล่งๆหน่อย
ฉุนฉุนอ่า ค่ะ
ทีนี้โล่งๆเนี่ยก็อันนี้ก็ได้ไอเดียมาจากบ้านพี่ชายเหมือนกัน ใช้เป็นอลูมิเนียมกล่อง
อันนี้เป็นอลูมิเนียมเหรอคะ
เป็นอลูมิเนียมครับแต่เขาทำเป็นเขาทำเป็นลายไม้
อืม อ๋อ
อันนี้ได้มาจากที่ไทยคือเขามีหลายยี่ห้อนะเขามีหลายยี่ห้อแต่ว่า
เป็นเส้นๆมาใช่ไหมคะ
ที่ ใช่ครับที่ของผมซื้อนี่ มันจะเป็นของยี่ห้อ King Kong ของไทยวัสดุเส้นละ เส้นละยาวสามเมตร
ค่ะ
ราคาผมจำไม่ได้นะสองร้อยเก้าบาทหรือยังไงนี่แหละต่อเส้นนะ
อืมถือว่าเป็นไอเดียกับท่านผู้ชมด้วยนะสำหรับใครที่แบบชอบแนวไทยอยู่เนาะแล้วก็อันนี้ก็คือโป่งเดี๋ยวพี่ก็จะติดเป็น
ใช่ครับ เดี๋ยวติดมุ้งลวดครับ
มุ้งลวดอีกทีนึงเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวโซนต่อมานะเป็นห้องน้ำดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำคู่นะคะเนาะถือว่าดีนะไม่เอาไปไว้ด้านในตรงตรงห้องนอนใช่ไหมคะเพราะปกติเราจะเห็นแบบว่าห้องน้ำในห้องนอนแต่นี้พี่ทำเป็นห้องน้ำ
ใช่ครับ แยกออกมาเลย
แยกออกมาเลยนะคะมีขนาด
ขนาดหนึ่งจุดห้าคูณสองเมตรครับตามแบบนะ
ห้องน้ำ หนึ่ง
หนึ่งจุดห้าคูณสองเมตร
อันนี้ขยายเพิ่มไหมคะหรือว่าตามแบบเลยคะ
เอ่อ ตอนแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
เราอ่ะจะเอาห้องน้ำน่ะมาอยู่ตรงนี้ ก็คือก็คือพอ
ออกจาก
พอเปิดออกจากตรงนี้มาปุ๊บก็จะเป็นห้องน้ำเลยแต่นี้เนี่ยทางลุงช่าง กับพี่เนี่ยเขาแกแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้อะมูฟห้องน้ำออกไปหน่อยนึงแล้วเราจะได้พื้นที่ครัวมากขึ้น
ค่ะ อืม
ก็เลยตกลงตามนั้นก็คือย้ายจากห้องน้ำตรงนี้ออกไปไว้ข้างนอก ครับ
แต่พูดถึงนะลุงช่างเก่งมากเลยนะสร้างบ้านหลังเนี้ยใช้แค่คนกี่คนเองคะพี่
เออหลักๆเนี่ยจะมีสองคนก็คือลุงที่เป็นช่างคนหนึ่งแล้วก็ลุงอีกคนนึงเป็นลูกมือครับ
ระยะเวลาการสร้างนี่ประมาณกี่เดือนคะ
เอ่อเริ่มสร้างตั้งแต่ต้นกุมภา
ต้นกุมภา
ภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็ประมาณห้าเดือน
ประมาณห้าเดือนค่ะท่านผู้ชมนะ
ช่างสองคน
สองคนทำได้ยังไงนะคะบ้านหลังแบบถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะเนาะห้องน้ำก็เหมือนกันเดี๋ยวหนูก็พาท่านผู้ชมไปดูไอเดียนะคะเนาะอ่ะคุณบูมถ่ายก่อน
ห้องน้ำก็แบบเดียวกันกับหน้าเขาเรียกอะไรนะแค่
สลับฝั่ง
กับอ่าสลับฝั่งแล้วก็สลับคนละสีแล้วแต่คือดี
สลับฝั่งนิดนึง
ก็คุยกันกับแฟนว่าแฟนชอบสีไหนก็เอาสีนั้นไป
อืมเช่นลายโมเสสนะคะอีกห้องนึงก็จะเป็นสีเทาอีกห้องนึงก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะของลายโมเสสแล้วก็แบ่งนะคะสัดส่วนได้ดีมากเลยแล้วก็มีตัวกั้นนะคะเว้นระดับเนาะเว้ยโซนเปียกนะคะแล้วก็โซนแห้งใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ตรงเนี้ยตรงนี้ตรงเนี้ยลุงช่างแกก็แนะนำเหมือนกันว่าถ้าข้างในเป็นโซนเปียกเนี่ยเดี๋ยวแกจะทำ
ควร
step ให้เพื่อกันน้ำกระเด็นแล้วเวลาเรา
อาบน้ำก็มีตัวปิด
ใช้อ่าใช้ผ้าม่านตอนแรกก็มีสองไอเดียจะใช้ผ้าม่านหรือใช้เป็นพวกกระจกกระจกกั้นก็ได้
ค่ะ
อ่าฮะ
อืมก็เลยทำเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ถือว่าจัดโซนได้ดีนะปกตินะคะเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นแบบ พื้นแบบเสมอกันเนาะอันนี้ก็ทำเป็น step ลงมาลึกมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไอเดียด้านหลังกันดีกว่าค่ะด้านหลังก็จะเป็นแบ่งเป็นโซนซักล้างใช่ไหมคะแล้วก็โซน
กันน้ำกระเด็น ใช่ครับ
อ่าพื้นที่จอดรถใช่ไหมคะ
เป็นใช่ครับ
พี่สมชายพอทราบไหมคะพื้นที่จอดรถนี่ประมาณขนาดเท่าไหร่อะคะ
เอ่อถ้าถ้าทั้งหมดยาวนี่เลยคือสิบสามเมตร
ค่ะ
กว้างสามเมตรก็สามสิบเก้าตารางเมตร
อ๋อ แล้วก็ไอเดียนะหนูบอกเลยว่าหลังคานะท่านผู้ชม เห็นไฟไหมคะไฟเยอะมากๆนะคะเนาะพี่แล้วก็โชว์เขาเรียกว่าโชว์โชว์ step ได้ดีมากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
เป็นงานเดินด้วยด้วยท่อพลาสติกอ่าฮะ
แต่เขาดัดเนาะฝีมือถือว่าดีนะคะดัด
ใช่ครับ
เออ
ตรงส่วนโค้งงอนี่เขาก็จะเป็นเขาเรียกท่อเฟล็กพลาสติกเฟล็ก นะ
ก็อีกชุดหนึ่งมาเดินให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเป็นจะเป็นอีกอีกอีกช่างนะจะเป็นช่างไฟโดยเฉพาะ
อ๋อมาเดินให้ในบ้านหลังนี้
ครับ ช่างไฟนี่ก็เอ่อเราซื้อของ เขาคิดค่าแรงอย่างเดียว
อืม
ค่าแรงเขาเขาก็จะคิดเป็นจุด
ตกเท่าไหร่คะ
อันนี้อันนี้แชร์ได้เลยนะข้อมูล
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ่อคือเพราะว่าผมก็หาข้อมูลมาเหมือนกันก่อนที่ก่อนที่ก่อนที่จะคุยกับน้องน้องช่างไฟเนี่ยเราก็หาข้อมูล
ใช่ค่ะเพราะว่า
backup ไปก่อนว่า โดยทั่วๆไปราคาช่างเขาอยู่กันประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
เอ่อช่างไฟเนี่ยเขาจะคิดเป็นจุด จุดละสามร้อยปลั๊กอย่างเงี้ยเขาก็คิดสามร้อย
ค่าแรงอย่างเดียว
ค่าแรงอย่างเดียวครับ
อืม ถือว่าถูกนะคะสามร้อยเนาะ
ปลั๊กสามร้อยไฟอย่างนี้ก็สามร้อยจุดละสามร้อย
อืม แล้วซื้อของพี่ซื้อของนี่แพประมาณเท่าไหร่คะค่าค่าค่าแรงสามร้อยแล้วซื้อของอะค่ะ
ของ ซื้อของนี่จำราคาของไม่ได้นะแต่น่าจะประมาณเกือบเกือบสองหมื่นอ่ะเฉพาะค่าของนะ
เพราะพี่เขาเดินไฟเยอะมากๆนะท่านผู้ชมลองเห็นดีไฟแบบไฟเยอะมากๆเลยนะแล้วก็ไอเดียนะด้านหลังก็จะเป็นแบบว่าพื้นที่โล่งๆนะไว้นั่งแบบว่าสังสรรค์
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมคะตรงโซนนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นมีปลั๊กหนึ่งจุดด้วยนะคะอันนี้ไว้สำหรับ
มีตัวนี้ปลั๊กไฟใช่ครับคือแล้วแต่ถ้าเราจะอะไรจะทำอะไรที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็
ตู้ตู้เสื้อผ้าปะคะ
คิดว่า มันดีกว่าการที่จะต้องมาลากไอ้ปลั๊กพ่วงยาวๆถ้าเกิดเราจะทำอะไรขึ้นมา
อืม แล้วด้านหลังนี้ขนาดเท่าไหร่คะตรงนี้
ตรงนี้สามเมตรครับแล้วก็ตรงฝั่งจากขอบนี่เฉพาะเฉพาะปูนนี่นะ
ค่ะ จ้ะ
ถึงปูนนู้นก็เจ็ดเมตร
โอ้สามคูณเจ็ดค่ะท่านผู้ชมนะไอเดียอย่างหนึ่งหนูชอบมากๆเลยเนี่ยหนูหนูสะดุดมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่แบบว่าอันนี้พี่เขาบอกทำเองนะคะนี่
ครับ
นี่พี่สมชายบอกทำเอง
ก็ทำเองครับ
แล้วงบงบเท่าไหร่คะตัวนี้
เอ่อตัวนี้งบน่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยประมาณห้าร้อยก็คือถัง ไอตัวกระถางเนี่ยร้อยห้าสิบนะฮะอิฐเนี่ยก้อนละสิบบาททั้งหมดยี่สิบแปดก้อน
อืม
แล้วก็รวมข้างในก็จะมีท่อ
สะดือ
สะดือท่อน้ำทิ้งนะฮะแล้วก็ตรงโมเสสที่
ที่เหลือๆเนาะ
ที่ใช้นี่ก็ของเหลือเอามาทำ
เนี่ยท่านผู้ชมลองดูนะคะเป็นไอเดียได้อันนี้ใช้งานได้จริงนะ ไว้สำหรับล้างมือเนาะ
ใช่ครับ
อ่า หนูเพิ่งเจอหลังแรกมากเลยนะที่เป็นไอเดียแล้วแบบได้ดีมากๆเลยเบ็ดเสร็จงบงบตรงนี้นะพี่อันนี้พี่ห่วงลิขสิทธิ์ไหมคะเนี่ย
ห้าร้อยบาท ไม่ไม่ไม่ครับได้เลยได้เลยครับแชร์ได้เลยเพราะว่าเพราะว่าผมก็หาข้อมูลแล้วก็ search ในเน็ตดูเอา
หาข้อมูลเหมือนกันอืมขอบคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลแล้วพี่มีเอ่อเขาเรียกแรงบันดาลใจอะไรในการสร้างบ้านหลังนี้คะ
ได้ครับ
บอกท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมคะ
คือ คือ คือผมว่าความฝันของทุกคนก็คืออยากมีบ้าน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ หลังเนี้ย เป็นบ้านที่เอ่อคิดว่า เราดีไซน์และเราออกแบบและเราเลือกวัสดุทุกอย่างด้วยตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็น สีกระเบื้อง รูปแบบของบ้าน สี สีทาบ้านแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้อันนี้คือเราเลือกได้เองคือคล้ายๆมัน ทำความฝันหรือสิ่งที่เราอยากได้ให้เป็นจริง
อืม
อันนี้คือคือคือ คือแรงบันดาลใจหรือว่าวิธีการคิดในการที่จะเลือกทำอะไร
แต่ละอย่างเนาะทำให้แบบว่าเราอยู่นะคะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับไอเดียเดี๋ยวน้องเอ๋จะพาอ่าไปเก็บรูปสวยๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมดีกว่านะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
งั้นขอบคุณมากๆนะคะพี่สมชายขอบคุณค่ะ
ตามสบายเลยครับขอบคุณครับ
<chuckles>